รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ทั้งวัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยเฒ่าจ้า
พร้อมไหม พร้อม พร้อมไหม พร้อม
รู้ไหมคะ เสียงเดินทางยังไง
ทราบ
รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ จากที่เราเดินดูแล้วนะ มนุษย์บางคนก็รู้เกี่ยวกับการเดินทางของเสียง บางคนก็ไม่รู้ แล้วเราจะทำยังไงดีอะ
เอ้า ก็ในฐานะที่เราเป็นกลุ่ม Get Ranger นะเราก็ต้องมอบภารกิจอันสำคัญยิ่งให้กับ Get Ranger รุ่นเยาว์ในการเผยแพร่การเดินทางของเสียงให้มนุษย์รู้ไง เอ้า เม็ดนุ่น
เราตาม
ลุย
รับภารกิจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงตลาดน้ำ
บางน้ำผึ้งค่ะ เอาละค่ะ ต่อตามภารกิจในวันนี้ของเราคืออะไรคะ
ภารกิจในวันนี้ของเราก็คือนะครับเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเดินทางของเสียงนะครับ
เอาละค่ะ เราไปเริ่มการเผยแพร่ความรู้กันดีกว่าค่ะ
โอเค
ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะว่าพี่เขานะคะเป็นชาวต่างชาติรู้ทราบไหมคะว่าเสียงเดินทางไงWhat is your name?
VB.
VB listening.
Listening.
Why listening?
Why we are able to listen?
Yeah.
No.
เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ โดยผ่านตัวกลาง คือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ไปยังอวัยวะรับเสียง คือหู ถ้าไม่มีตัวกลาง ก็ไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงได้
Like the countryside, it's beautiful. I love it.
Thank you very much.
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงนะคะ เกี่ยวกับว่าคุณลุงทราบหรือเปล่าว่าเสียงขอทราบชื่อคุณลุงก่อนเลยค่ะ
อ๋อลุงชื่อปิยะทางพุทธศาสนาบอกว่าได้ยินเนี่ยที่เราได้ยินเนี่ยจะต้องอาศัย เหตุสี่อย่าง นะก็คือมีประสาทหูที่ดี นะแล้วก็มีเสียง แล้วก็มีช่องว่าง ที่ในหูอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าต้องอาศัยจิต จิตชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าจิตอันนี้ชนิดเนี้ยก็จะทำหน้าที่ที่จะ เปิด รับ รู้ในเรื่องของเสียงที่มา
ครับหลังจากที่สัมภาษณ์คุณลุงปิยะมาแล้วนะครับเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเสียงในอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่ใช่แง่มุมทางวิทยาศาสตร์
ทำให้เรานะคะมีทัศนคตินะคะในการเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะว่าการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ก็ไม่ได้อยู่แค่ในเฉพาะสาขาวิชาวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังสามารถอธิบายเรื่องเสียงได้อีกด้วยค่ะ เพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
ท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้ก็จะไม่เสียใจ ตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าใครจะทุกข์จะสุขแค่ไหนก็อยู่ที่จะมอง เต็มไปด้วยร่องรอยและคราบ